สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้ชั่วโมงนักบริหารจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับจุฬาลงกรณ์ Business School ครับ Flagship for Life นะครับเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากท่านในเรื่องของการบริหารธุรกิจและการบัญชีรวมถึงการประกันและสถิตินะครับอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวของ Business แล้วก็เป็นเรื่องของความทันสมัย ความใหม่ มุมมองเชิงนวัตกรรมไปจนถึงเทคนิควิธีการนะครับ ก็จะนำมาฝากกันแตกต่างหลากหลายครับในหัวข้อตลอดวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับทุกวันเลยครับมีเรื่องของการบัญชีก็ดีมีเรื่องของการธนาคารและการเงินนะครับมีเรื่องของการบริหารจัดการมีเรื่องของสถิติและการประกันภัยแล้วก็การตลาดทุกวันศุกร์เราปิดท้ายด้วยการตลาดโดยคณาจารย์จากภาควิชาการตลาดครับของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับแล้วก็มาพูดคุยกับท่านในเรื่องราวที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยหลายคนถามอยู่เสมอว่าทำไมเรื่องราวการตลาด มีเรื่องใหม่ๆให้คุยได้อย่างไม่มีวันจบวันสิ้นคำตอบก็คือเพราะว่าการตลาดคือลูกค้าและลูกค้าก็ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงเมื่อลูกค้าไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงการตลาดก็ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันก็มีเรื่องใหม่ให้มานั่งคิดนั่งปวดหัวนะครับบางคนบอกว่าปวดหัวบางคนบอกว่าสนุกก็แล้วแต่นะครับคนที่เป็นนักการตลาดก็ต้องบอกว่าสนุกสิเพราะว่ามันคือวิชาชีพของเรามีคนบอกว่าเมื่อไหร่จะหยุด ในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปสักทีคำตอบคือไม่มีวันนะครับยังไงก็ตามการตลาดได้เปลี่ยนแปลงไปแน่บางทีเปลี่ยนไปข้างหน้าบางทีก็ย้อนกลับ ในวันที่เกิดโควิด -19 ใครจะไปเชื่อว่าหลายๆอย่างก็ย้อนกลับหลายๆอย่างก็ไปข้างหน้าถูกไหมครับคนที่บอกว่าไม่เคยยอมใช้อะไรออนไลน์เลยซื้อของออนไลน์ไม่กล้าซื้อเลยทุกวันนี้เนี่ยการซื้อของออนไลน์ของหลายๆคนบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ คนคนนั้นเป็นคนเดียวกันกับที่ในอดีตไม่ยอมซื้อ ทำไมตอนนี้มาซื้อเพราะกลัวเจ็บ <laughs> กลัวป่วยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่ใช้ QR code ไม่เป็นก็ใช้ QR code กันเก่งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆท่านบอกว่าสูงวัยแล้วใช้ QR code ไม่ไหวหรอกไม่อยากเรียนรู้ทุกวันนี้เนี่ยใช้เก่งมากสอนน้องๆด้วยซ้ำไปว่าเทคนิคไหนถ่าย QR code ชัดกว่านะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันไหนทำได้ดีกว่าเพราะว่าใช้ QR code ทั้งโอนเงินก็ใช้ครับจ่ายเงินก็ใช้เข้าตึกก็ใช้นะครับตรวจสอบเรื่องราวต่างๆหาข้อมูลข่าวสารก็ยังใช้งั้น บางทีก็วิ่งไปข้างหน้าหรือกระโดดไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัวในทางกลับกันเนี่ยก็จะเห็นว่าบางอย่างก็ย้อนกลับ ครับเรื่องราวที่คิดว่าพฤติกรรมนี้ต่อไปจะไม่ได้ทำกันง่ายๆอีกแล้วเช่นทำอาหารอยู่บ้านหลังๆก็กลับมานั่งทำอาหารทานกันเองที่บ้านเยอะขึ้น หลังจากที่ไม่ค่อยได้นั่งรวมตัวกันรับประทานอาหารพร้อมกันตอนเย็นที่บ้านก็มาทานอาหารตอนเย็นพร้อมกันที่บ้านเยอะขึ้นเพราะว่า work from home ไม่รู้จะไปไหนนะครับงั้นรูปแบบการใช้ชีวิตบางอย่างก็ย้อนกลับรูปแบบการใช้ชีวิตบางอย่างก็หมุนเวียนแล้วก็กระโดดไปข้างหน้าการเข้าใจลูกค้าในวันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในหลากหลายรูปแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดองค์ความรู้ทางการตลาดที่น่าสนใจใหม่ๆอยู่ตลอดนั่นก็คือมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก พอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากเนี่ยก็ทำให้เราต้องเรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่หรือเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆสมัยก่อนเนี่ยทำโปสเตอร์นักการตลาดก็มานั่งดูกันเรื่องของการใช้สีการวางฟอนต์การวางรูปการวางก๊อปปี้การเขียนคำให้น่าสนใจวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีอย่าง Google AdSense เกิดขึ้นบางทีโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันจับพฤติกรรมลูกค้าแล้วโยนคำที่น่าสนใจไปใส่ลูกค้าเองหรือบางทีเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องลงสีเองด้วยซ้ำมัน automatic กดปุ่มเดียวปั๊บเนี่ยมันปรับสีที่ใส่อยู่ให้สวยขึ้นทันทีแล้วเข้ากันได้ดูกลมกลืนปรับโทนนะครับหรือบางทีเนี่ย สามารถที่จะใช้ธีมใหม่ๆใส่เข้าไปเป็นธีมเลย แล้วทุกอย่างก็ปรับโดยอัตโนมัติเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยรูปแบบแบบเดิมๆในเรื่องของการใช้เครื่องมือแบบเดิมๆก็โดนเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเปลี่ยนแปลงไปนักการตลาดเมื่ออยู่ในท่ามกลางลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงองค์ความรู้ใหม่ๆจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนไป อยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าคงจะได้พูดคุยกันเอาประเด็นเรื่องของมุมมองการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเอาแพลตฟอร์มสักตัวหนึ่งก็แล้วกันเราไม่ค่อยได้แตะเข้าไปในแพลตฟอร์มตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้แตะสักหน่อยก็เปิดหัวไว้ว่า1คือการตลาดเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วเราก็คุยกันตอนนี้คุย Facebook บ้างครับคุย LINE บ้างคุย YouTube บ้างนะครับคุย IG บ้างแล้วก็บางทีเราก็ไปใช้ Twitter บ้างวันนี้หยิบมาสักหนึ่งเครื่องมือแล้วก็เอามาคุยกันในเรื่องของเทคนิคการทำการตลาดสนุกๆให้ท่านฟังดีกว่าเรื่องของ YouTube ครับ YouTube เนี่ยถ้ามองในเรื่องของจำนวน User การใช้แล้วคิดเป็นอันดับที่3นะครับในประเทศไทย งั้นถ้าจะเอาตลาดไทยเนี่ย เราดูที่ Active User ตัวเลขล่าสุดเนี่ยครับ Brand Edge ก็นำมาเสนอนะครับแล้วก็ ขึ้นมาชัดเจนนะครับอันดับ1ยังคงเป็น Facebook แต่ว่าท่านหาการทำการตลาด Facebook ได้เยอะมากอยู่ในออนไลน์อยู่ในออฟไลน์ต่างๆมีเทคนิควิธีการการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า Facebook มีคนใช้เยอะสุดนะครับ51 ล้าน User โดยประมาณในประเทศไทย แต่คนให้ความรู้ไว้เยอะแล้วนะครับก็อันดับ2เนี่ยคือ LINE หลังๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการทำการตลาดบน LINE เนี่ยมีคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเหมือนกัน ใน LINE เนี่ยมีคนที่ใช้อยู่ประมาณ 37อ๋อโทษทีครับ 47 ล้าน user นะครับ 47 ล้าน user ในประเทศไทยก็ไม่ได้ห่างจาก Facebook สักเท่าไหร่ครับก็ 51 กับ 47 ซึ่งใครๆก็ใช้ LINE กันท่านก็เห็นอยู่นะครับอันนี้คนก็ให้ความรู้กันเยอะแล้วเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวครั้งนี้ข้ามไปนะครับไปคุยกันอันที่ 3 ดีกว่า อันที่ 3 ก็คือ YouTube เนี่ยหลายคนก็ใช้นะครับ มากกว่านั้นคือใช้ไปใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าบางทีก็ซื้อของไปซื้อของมาก็รู้สึกว่าฉันก็อยากจะขายของเป็นบน YouTube เหมือนกัน Facebook ยังพอทำเป็นไลฟ์ขายของนะครับ LINE ยังพอจะใช้ได้มีคนให้ความรู้ไว้เยอะYouTube เนี่ยคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าอาจารย์คุยเรื่องการตลาด YouTube ให้ฟังหน่อยเดี๋ยววันนี้จะคุยให้ฟังนะครับมีคนใช้อยู่ที่ประมาณ 37 ล้าน user ครับก็ตัวเลขห่างกับอันดับ 2 อันดับ 1 อยู่ประมาณ 20 แต่ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ เกินกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนี้เล่น YouTube ว่างั้นเถอะนะครับอันที่ 4 ก็คือ IG หรือ Instagram IG ถ้าลองทายเล่นๆนะครับมีคนใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าอันดับ 3 คือ YouTube ประมาณ 37 ล้านกว่าๆเนี่ยอันดับ 4 ก็จะกลายเป็น IG ซึ่งมีคนใช้อยู่ที่ประมาณ 18 ล้านครับ กลุ่มที่เป็นคนใช้ IG ก็จะมีความต่างไปอันนี้ชัดเจนนะครับก็จะกลายเป็นกลุ่ม Gen Y ซะเยอะนะครับกลุ่ม Gen X ซึ่งอายุประมาณ 40 อัพจะไม่ค่อยเล่น IG มากขนาดนั้นแหละแต่ Gen Y นี่เล่นกันจริงจังถ่ายรูปกดไลค์นะครับดูรูปชอบรูปนะครับแล้วก็มีหลังๆก็จะมีรูปแบบของการทำการสื่อสารรูปแบบใหม่ๆผ่าน IG เขาก็พยายามจะเล่นเป็นรูปแบบของ Story มากขึ้นนะครับแล้วก็เล่นเป็นเรื่องราวที่พยายามสู้กับ TikTok นะครับก็คือ Reel มากขึ้นอย่างไรก็ดีอันดับ 5 ก็จะกลายเป็น Twitter เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านกว่า User ในประเทศไทยนะ5อันดับนะครับที่มีคนใช้เยอะที่สุดในแง่ของจำนวน User ในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับก็ถือเป็นชุดข้อมูลอีกชุดข้อมูลหนึ่งที่ฝากท่านไว้สำหรับรายการ Innovative Wisdom ของเราแต่อย่างไรก็ดีวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ YouTube ซึ่งเป็นอันดับ 3 เมื่อกี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 37 ล้าน Account นะครับ31 37 ล้าน Account ที่ Active อยู่บนออนไลน์นั่งดู YouTube เนี่ยมีความต่างกับเรื่องของ Facebook นิดนึงก็คือว่าเวลาที่ดูไปแล้วเนี่ยคอมเมนต์ได้เหมือน Facebook กดไลค์ได้เหมือน Facebook แต่มีกด dislike ด้วยนะคือนอกจากจะมีนิ้วโป้งขึ้นก็มีนิ้วโป้งลงนะครับเวลาดูไปปั๊บก็จะกดไลค์หรือว่า dislike คือชอบหรือไม่ชอบก็ได้ ใน YouTube รูปแบบการทำงานของการทำการตลาดก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกับรูปแบบการคิดในเชิงของ Facebook แล้วก็ LINE สักเท่าไหร่วันนี้ก็เลยเอาเทคนิคที่น่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญนะครับเพื่อจะทำให้คลิปวิดีโอของท่านนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จอยู่บน YouTube เนี่ยมาฝากกันหลายประการดังต่อไปนี้ครับอยากทำการตลาด YouTube สนใจเรื่องอะไรต้องทำยังไง ครับประเด็นอย่างแรกคือประเด็นในเรื่องของการที่จะเลือก issue ของ YouTube นั้นเนี่ยควรจะเป็น issue ที่ท่านต้องการที่จะลงลึกในรายละเอียด ผ่านเรื่องเล่า ซึ่งต่างกับ IG ถูกไหมครับถ้าเป็น IG มันเป็นรูปรูปเดียวดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล่าไม่ได้มันจะต้องเป็นเรื่องที่ดูน่าสนใจเห็นรูปปั๊บ สามารถที่จะเข้าใจได้เลยโดยไม่ต้องเล่าเรื่องอันนั้นเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ IG นะครับแต่ YouTube เนี่ยจะเหมาะกับอะไรที่ท่านอาจจะลงลึกอยากจะเล่าเรื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะดึงให้เกิดรูปแบบของการซื้อก็ได้รูปแบบของการเป็นแฟนคลับการเข้าอกเข้าใจการให้ความรู้ครับรูปแบบของ YouTube ด้วยความเป็นวิดีโอเนี่ยมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นั่นก็คือประเด็นที่1ดังนั้นเนี่ย การเข้าใจคอนเทนต์ว่าตัวเองมีคอนเทนต์มากเพียงพอที่จะเล่าเป็นเรื่องราวหรือเปล่าเนี่ยก็จะมีความสำคัญหลายท่านดูรายการ Innovative Wisdom ผ่าน YouTube ก็เป็นเช่นนั้นเองนะครับคณาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะต้องมาด้วยเนื้อหาคอนเทนต์ที่มากพอสมควรที่จะคุยกับท่านได้ 20-30 นาที ครับซึ่งสามารถทำได้ ถ้าสมมุติว่าคอนเทนต์ท่าน มีมากเพียงพองั้นประเด็นที่1คือท่านต้องดูว่าโดยธรรมชาติของคอนเทนต์เนี่ยท่านโอเคหรือเปล่านะครับกลุ่มเป้าหมายของ YouTube นั้นเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมถึงแม้จะเป็น37ล้าน Account ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าคนไม่มี Account ก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอ YouTube ได้ ซึ่งต่างกับ แพลตฟอร์มอื่นๆเช่น Line ถ้าท่านไม่มี Account Line เนี่ยเข้าไปเล่น Line ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย YouTube เองเนี่ยก็จะ สามารถดึงดูดคนได้มากกว่า37ล้านอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจดังนั้นเนี่ยจับกลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างกว้างคำถามคือและถ้าสมมติว่าเราได้คอนเทนต์เราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายว่าจับกลุ่มไหนก็น่าจะพอได้เนี่ยครับ เราจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกเทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งที่ท่านควรรู้ในการทำการตลาด YouTube คือเรื่องของการเข้าใจการ Search ของ YouTube บางทีคนอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะ search เนี่ยจะ search 2ที่ 1 คือ search Google 2 คือ search ในช่องของ YouTube เองนะครับการ search 2ที่นี้มีกระบวนการยังไงมีอัลกอริทึมแบบไหนพวกนี้สำคัญหมดแม้แต่การตั้งชื่อ YouTube Channel ของท่านเองเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยคือจุฬาลงกรณ์ University การตั้งชื่อผิดนิดนึงเนี่ยนะครับ search ไม่เจอนะครับเช่นไปตอนแรกเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราไปตั้งชื่อว่า Chula University แล้วเขียนติดกันมันไม่มีเว้นวรรค ผู้ search ไม่เจอ ช่อง YouTube Channel เนี่ยมันจะต้อง มีความชัดเจนว่าท่านเป็นใครแม้แต่การเว้นวรรคตัวหนึ่งเนี่ยบางทีมันส่งผลต่อการ search พอมันเจอคำยาวๆซึ่งเป็นชื่อเต็มชื่อของเราซึ่งเราลืมเว้นวรรคเนี่ยครับท้ายที่สุดการ search จะ search หายากขึ้นโดยอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยท่านต้องลองเล่นดูเลยนะครับอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์ University เนี่ยเราเล่นกันถึงขั้นว่าเอ๊ะหรือต้อง Chula University เว้นวรรคหรือชูลาลงกรณ์ University แล้วก็เว้นวรรค University หรือใช้คำว่าชูลาเฉยๆคือรูปแบบไหนเนี่ยที่จะทำให้ search หาจุฬาเจอเร็วกว่ากัน แล้วก็นั่งศึกษาเรื่องของการ Search ภายใน YouTube อย่างที่ 1 2 คือต้องไปดูการ Search ของ Google ว่ารูปแบบของอัลกอริทึมหรือกฎเกณฑ์การ search ที่จะทำให้เจอเร็วขึ้นเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง ที่ผมไม่สามารถบอกให้ท่านฟังได้ว่าต้องทำอย่างไร 100% เพราะว่าเรื่องของอัลกอริทึมมันเปลี่ยนตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยการที่เราต้องทำความเข้าใจประเด็นเรื่องของการ search ก่อนที่จะไปคิดเรื่องของตัว คอนเทนต์ ที่จะ production ผลิตอะไรเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นเรื่องสำคัญครับนั่นก็คือเรื่องของการเข้าใจหลักการของการ search เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย หลายครั้งเราพบว่า ลูกค้าต้อง search จึงจะเจอวิดีโอใน YouTube ทำไม เพราะทุกๆ 1 นาทีเนี่ยครับจะมีคนอัปโหลด คลิป YouTube ใหม่นะครับประมาณ 400 วิดีโอคลิปในประเทศไทยอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจะมีมากมายมหาศาลซึ่งเป็นคู่แข่งเหมือนกับการเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้า แล้วของวางบน shelf มันมากมายมหาศาลไม่จำกัดจนตาละลานตาไปหมดมันมองไม่เห็นครับ ดังนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการที่เข้าใจระบบของการ search จะเป็นตัวช่วยมากนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับนอกจากคอนเทนต์นอกจาก Target Group นอกจากการ Search แล้วประเด็นถัดไปก็คือท่านต้องเข้าใจรูปแบบของการทำ Thumbnail คำว่า Thumbnail ก็คือรูปครับ รูปเนี่ยเป็นรูปที่เวลาที่ Search ปั๊บ เราจะเห็นรูปรูปหนึ่งขึ้นมาเป็นคล้ายๆกับหน้าปกของคลิปวิดีโอนั้น เขาบอกว่าคนตัดสินใจจะเข้าไปดูคลิปมากน้อยเนี่ย 70% อยู่ที่ thumbnail ดังนั้นเนี่ยการเลือก thumbnail ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เอาปล่อยให้มันเลือกอัตโนมัติ ถ้าเลือกอัตโนมัติเนี่ยมันจะไปเอารูปที่มันน่าจะสวยที่สุดอะในวิดีโอนั้นเนี่ยมาขึ้น แต่ จริงๆแล้วใน thumbnail เนี่ยท่านต้องเอารูปที่ท่านเลือกเอง ซึ่งอาจจะมาจากในวิดีโอคลิปนั้น หรือไม่อยู่ในวิดีโอคลิปนั้นก็ได้ มาพาดหัวให้ชัดเจน นะครับทำมาเป็นรูปแล้วเอารูปนั้นเนี่ยใส่เข้าไปในระบบของ YouTube ตอนที่กำลังอัพ คลิปวิดีโอหรือจะไปเติมทีหลังก็ไม่ว่ากันมันเติมทีหลังได้ เติม thumbnail ที่ถูกต้องเข้าไปพาดหัวให้ดึงดูดใจนะครับตัวพาดหัวต่างหากที่จะเป็นตัวดึงคนเข้ามาคลิกเพื่อจะดูวิดีโอคลิปใน YouTube ดังนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ตัววิดีโอเลยนะครับ ท่านต้องดูตั้งแต่เรื่องของ thumbnail ที่ท่านจะเลือก เพราะ 70% ของคนน่ะจะกดหรือไม่กดย้ำอีกครั้ง ก็คือมันอยู่ที่ thumbnail นะครับก็คือรูปภาพรูปแรกที่เขาเห็น อันนี้เนี่ยสำคัญ นั่นประเด็นที่ 4 ประเด็นที่ 5 นอกจากประเด็น thumbnail แล้วเนี่ยเรื่องของการใช้คำอธิบายก็จะเป็นตัวช่วย พฤติกรรมคนเนี่ยนอกจากประเด็นเรื่องของการดูรูปแล้วเนี่ยที่เหลือก็คือจะดูคำอธิบายก่อนคลิก ครับคำอธิบายก่อนคลิกนั้นเนี่ยคืออะไรคำอธิบายก่อนคลิกก็คือการที่ท่านอธิบายหัวเรื่องว่าวิดีโอเรื่องนั้นเรื่องอะไร แล้วก็มากกว่านั้นคือคำอธิบาย อย่างละเอียดมากขึ้น สิ่งที่ท่านต้องทำและต้องพยายามใช้อยู่เสมอก็คือคำอธิบายต้องมองให้เห็นถึงประโยชน์ของลูกค้าหรือคนที่ชม หลายคนชอบเขียนว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะพูดเรื่องอะไร ซึ่งไม่ดี เรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องรอง สิ่งที่ท่านต้องพูดคือให้อธิบายไปเลยว่าคนที่ฟังจะได้รับอะไร ในใจเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ what is it คือมันคืออะไร แต่ต้องเป็น what will they get คือเขาจะได้รับอะไร งั้นประเด็นที่เราแนะนำในการเขียนคำอธิบายวิดีโอของ YouTube ก็คือให้พูดว่าเขาได้รับอะไร ครับวิธีการที่ต้องชัดมากกว่านั้นคือพยายามเขียนและคิดให้ชัดเจนว่า1วิดีโอคงให้ได้มากกว่า 2-3 เรื่องไม่ได้หรอกดังนั้นเนี่ยต้องมีคำหลักที่จะเป็นประโยชน์ของลูกค้าหรือผู้ชมเนี่ยนะครับไม่เกิน3เรื่องในแต่ละวิดีโอคลิป อยากเขียนทุกอย่างเลยอาจารย์เขียนทุกอย่างคนจะอ่านแล้วงงๆครับ รู้สึกว่ามันได้เยอะเกินไปแล้วดูว่ามันไม่จริงดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วจำไม่ได้ด้วยดังนั้นเนี่ย ต้องย่อยวิดีโอคลิปแต่ละวิดีโอคลิปออกมาเป็น3เรื่องเป็นอย่างมาก1เรื่องก็ได้2เรื่องก็ได้3เรื่องคืออย่างมาก แล้วก็เขียนว่ามันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างไม่เกิน3เรื่องนี้ที่เป็นประโยชน์ของผู้ฟังก็จะกลายเป็นวิดีโอคลิปที่น่าสนใจมากขึ้นโดยอัตโนมัตินี่คือเรื่องของคำอธิบาย หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านจะต้อง นำมาใช้แล้วก็เป็นอีกทริคหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราให้ความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือว่าเวลาคนเข้ามาอยู่ในวิดีโอคลิปใดคลิปหนึ่งแล้วเนี่ยโอกาสของการที่เขาจะไปคลิปต่อไปเนี่ยท่านปล่อยไม่ได้ไหนๆเขาดูแล้วถ้าเขาดูจนจบแล้วเขาชอบอย่างเช่นท่านเปิดเอาแค่วิทยุจุฬาของเราก็ได้ครับสมมุติว่าดูรายการ Innovative Wisdom ในหัวข้อนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บ สิ่งที่ต้องทำต่อไปในช่วง20 นาที20 วินาทีสุดท้ายก่อนที่ จะจบเนี่ยไม่ใช่แค่โชว์ขึ้นมาว่าติดต่อ บริษัทของเราได้ที่เบอร์อะไรไม่ใช่ท่านต้องเตรียมวิดีโอคลิปขึ้นมา และทำให้เขาสามารถจะคลิกต่อไปดูวิดีโอคลิปถัดไปในวิดีโอคลิปก่อนหน้าได้เลย ท่านจะเห็นเลยว่าหลังๆเนี่ยเป็นอย่างนี้กันคือพอจะหมดคลิปปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นลิงก์ขึ้นมาเลยว่ามีอีก4เรื่องที่น่าสนใจซึ่งท่านสามารถใส่ได้ประมาณ4เรื่องเนี่ยนะครับ มี4เรื่องน่าสนใจคลิกต่อจะได้เรียนรู้ต่อจะได้รับความรู้ต่อจะได้เห็นข้อมูลต่อในเรื่องของสินค้าและบริการของท่านงั้นท่านก็จะสามารถดึงดูดให้ลูกค้าที่อุตส่าห์เข้ามาดูคลิปของท่านเนี่ยอยู่ต่อไปในคลิปอื่นๆแล้วดึงดูดใจจนเกิดธุรกิจได้ในท้ายที่สุด เกี่ยวข้องกับ production ด้วยนะครับในประเด็นนี้คือบางทีเนี่ยสมมุติว่าคนทำ production แล้วจะเอาคลิปนี้ขึ้น YouTube แปลว่า 20 วินาทีสุดท้ายเนี่ยรอบๆตัวของผู้ดำเนินรายการเนี่ยจะต้องปล่อยให้เป็นที่ว่างค่อนข้างเยอะ เพราะถ้าสมมุติว่าไม่มีที่ว่างเลยเนี่ยพลาดอะไรขึ้นมาจะไปทับหน้าของผู้ดำเนินรายการซึ่งมันก็จะดูไม่ดีและอาจจะมองไม่เห็น ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะในช่วง 20 วินาทีสุดท้ายเพื่อจะขึ้น เรื่องของลิงก์ที่จะไปต่อได้ก็จะกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาทันทีอันนี้คือรูปแบบการคิดแบบ YouTube ท่านจะเห็นว่าเอ๊ะ คุยเรื่องคอนเทนต์นิดเดียวเองอะแต่คุยเรื่องเทคนิคเยอะมากคุยเรื่องลูกค้าคุยเรื่องพฤติกรรมคุยเรื่องของ รูปแบบของการ Search ครับสิ่งที่เกี่ยวข้องแปลว่าการทำคลิปของ YouTube ไม่เหมือนกับการทำคลิปที่อยู่บน หน้าจอทีวี คำตอบคือถูกต้องนะครับเพราะพฤติกรรมไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง นั้นท่านจะเห็นว่าพอเราคุยเนี่ย 6-7 ข้อที่เล่ามาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของเทคนิคในการทำคลิปวิดีโอ YouTube ที่สามารถทำการตลาดได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น คำถามคือมี 6 อย่างนี้แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนใช่ไหมอาจารย์คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ข้อ 1 กับข้อ 2 จะมีความสำคัญอยู่เหมือนเดิมคือและในแง่ของคอนเทนต์เนี่ยถ้ามีความแตกต่างลงลึกได้จริงหรือเปล่า 2 มันโดนใจลูกค้าของท่านและท่านสามารถจับกลุ่มลูกค้า ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าประเด็นพวกนี้สำคัญมากครับก็ยังคงมีประเด็นเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็ audience เหมือนเดิมแต่มีเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ YouTube นะครับโดยเฉพาะมาฝากท่าน ตามนี้ทำไมพูดถึง YouTube แล้วต้องพูดถึง Google ว่า search YouTube แล้วไม่ต้อง search Google คำตอบคือ YouTube เนี่ยเป็นบริษัทภายใต้ Google อยู่แล้วนะครับอยู่ในเครือเดียวกับ Google อยู่แล้วก็คือ Alphabet เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงถึงกันตลอดเวลาครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้สำคัญ ดังนั้นเวลาที่เราจะคิดถึงคอนเทนต์ หรือเราสนใจอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอย่าลืมดูที่ Google ด้วย อยากจะคิดคอนเทนต์ที่ทันสมัยท่านเข้าไปที่ trends.google.com หน่อย ครับก็เข้าไป Google Trend ว่าตอนนี้มันมีเทรนด์เรื่องอะไรที่น่าสนใจจะได้เอามาทำเป็นคอนเทนต์ทำสร้างความน่าสนใจสำหรับ YouTube ได้ครับมันจะเชื่อมโยงกัน นอกจากนั้นเนี่ยท่านใช้ Google Ad หรือยัง ตัวคลิปวิดีโอของ YouTube เวลาใส่เข้าไปใน Google Ad เนี่ยนะครับมันก็จะไปไกลกว่าปกติ ถ้าเอาไปใส่ไว้ใน Facebook เนี่ยท่านจะเห็นว่าพอใส่ใน Facebook ทีไรคนไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอที่เป็น YouTube ไม่รู้เป็นอะไรคำตอบคือเพราะเขาเป็นคู่แข่งกัน โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราใช้โฆษณาโดยเอาบริษัทในเครือเดียวกันนะครับมันก็คงจะไปไกล กว่า ได้นะครับก็เป็นเครือเดียวกันนะกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแล้วพอเป็นคู่แข่งกันเขาก็จะระมัดระวังนิดนึงก็เป็นหลักการง่ายๆที่เราคิดได้ในเชิงของอัลกอริทึมหรือกฎเกณฑ์รูปแบบของการยิง ad ต่างๆอันนี้ก็เป็นของที่เราควรรู้ไว้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งที่ฝากท่านไว้ในเรื่องของการทำ YouTube ก็คือท่านอย่าลืมใช้ Analytics ก็คือการตรวจสอบประเมินผล สิ่งที่ท่านทำไปว่าเอ๊ะมันได้ผลจริงหรือเปล่ามันมี YouTube Analytics นะครับก็คือการประเมินผล หลังบ้านว่าเอ๊ะคนดู 3 วินาทีเนี่ยยาวเท่าไหร่คนดูดูจนจบเนี่ย มากแค่ไหนนะครับแล้วก็ นอกจากจะใช้ YouTube Analytics ได้แล้วแน่นอนในเมื่อ YouTube อยู่ใกล้ๆกับ Google นะครับก็สามารถใช้ Google Analytics เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการที่เราจะเข้าใจพฤติกรรมประเมินผล การใช้วิดีโอคลิปของ YouTube ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่า พูดเหมือนง่าย หรือดูเหมือนง่ายในการทำคลิปและเอาขึ้น YouTube แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีขั้นตอนมีกระบวนการมีเทคนิควิธีการมีเรื่องราวที่น่าสนใจมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เราควรจะต้องนำมาใช้เพื่อให้เกิดการทำการตลาด YouTube หรือ YouTube Marketing ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เต็มไปด้วยข้อมูลนะครับแล้วก็เชื่อว่าสนุกสนานพอสมควรที่ท่านจะรู้สึกคันไม้คันมืออยากจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการตลาด YouTube เพิ่มเติมคุยตั้งแต่ว่า 5 อันดับของโซเชียลมีเดียในประเทศไทยมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็โยนเข้ามาหา YouTube นะครับแล้วก็คุยให้ชัดเจนเลยว่ามีประมาณ 6-7 เรื่องที่ท่านควรจะรู้เกี่ยวกับการทำการตลาด YouTube แล้วก็ปิดท้ายนิดนึงเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เอาไปทำการตลาด YouTube ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งดึงมาจาก Google ไม่ว่าจะเป็น Google Trend นะครับไม่ว่าจะเป็น Google AdWords หรือ Google Ads แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือเรื่องของ Google Analytics และ YouTube Analytics นะครับ เครื่องมือเหล่านี้ฟังแล้วรู้สึกว่า ฟังแล้วเดือดร้อนใจใช้ไม่ค่อยเป็นสมัยนี้ง่ายจะตายก็เข้าไปที่ YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็ไป search เครื่องมือเหล่านี้แล้วก็ไปเรียนรู้เครื่องมือเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมีคนให้ความรู้เอาไว้เพียบแล้วก็น่าสนใจครับก็เลยคิดว่าวันนี้เอาประเด็นนี้มาฝากท่านดีกว่าเชื่อว่าหลายท่านก็คงรู้สึกว่าฟังเรื่อง YouTube แล้วอยากฟัง เรื่องของ Twitter จัง ครับฟังเรื่อง Twitter แล้วก็รู้สึกว่าอยากฟังเรื่องของการตลาด IG หรือ Instagram จังนะครับหรือถ้ามีโอกาสมีเวลาในโอกาสเดือนถัดๆไปก็อาจจะย้อนกลับไปหาการตลาด Facebook นะครับแล้วรวมถึงเรื่องราวของการตลาด LINE ซึ่งมีคนพูดเยอะอยู่แล้วแต่ว่าต้องอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรยังไงบ้างก็คงนำมาฝากกันเรื่อยๆก็ รับเป็นการบ้านไว้แล้วก็เผื่อว่าพอทำครบทุกแพลตฟอร์มใหญ่ๆท่านก็จะสามารถเรียนรู้ได้แบบเป็นซีรีส์นะครับว่าYouTube ทำงี้ Facebook ทำอย่างนี้ครับ LINE ทำอย่างนี้ IG ทำแบบนี้แล้วก็ถ้าสนใจเรื่องของในอนาคตมี TikTok ก็คงจะได้เอา TikTok มาคุยกันอีกว่าแล้ว TikTok ทำการตลาดแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ในวันที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปและความรู้ใหม่ๆมันไม่เคยจบแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงแม้ว่าจะสบายๆแต่ก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าไปจุดประกายให้ท่านมีอะไรทำในช่วงที่ต้อง work from home เยอะๆนะครับช่วงนี้พูดอย่างจริงจังว่าต้อง work from home เยอะๆเพราะว่าอันตรายเหลือเกินโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครที่มีกรณีของโควิด -19 เกิดขึ้นใหม่ๆมากมายทุกวันนะครับก็ คิดว่า มีงานให้ท่านทำการบ้านให้ท่านสนุกและก็การบ้านในฝั่งผมที่ต้องไปทำเพื่อท่านในการที่เราจะเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับในรายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้ในชั่วโมงนักบริหารครับวันนี้ผมเอก ภัทรธนกุลจากภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ